สวัสดีครับเพื่อนๆชาวอีสานเกษตรลูกทุ่งนะครับ วันนี้ก็พามาดู แปลงปลูกผักนะ จริงปลูกมะละกอในกระถางนะครับ แต่ มีช่องว่างเยอะก็เลย เอา ผักมาปลูกใส่นะครับ ตอนนี้ก็กำลังให้น้ำอยู่นะดูระบบน้ำนะเป็นไฟดีมากเลย นะฮะ อย่างแรงเลยนะครับนี่ เข้าไปใกล้ <laughs> เข้าไปใกล้ได้ เปียกดีชุ่มดีนะครับ ดูคะน้าใบเบ้อเร่อเลยนะครับ สวยงามมากตรงนี้ดีมากเลยนะครับ เราควบคุมปุ๋ยได้ขี้วัวขี้ควายเรามาใส่ได้สบายเลย นะ อันนี้เราปลูกต้นกล้าที่มัน อายุเยอะนะมันก็เลยออกดอกเร็ว วันนี้เปิดน้ำเข้าสวน พุ่งดี นะครับ ก็ต่อมาจากท่อเมนนู่นนะ มาที่นี่มาใส่ตรง ข้องอ90แล้วก็ตรงไปเลยนะครับ น้ำดูเป็นคือถ้าทำแบบนี้นะครับปลูกผักด้านล่างนี่สบายเลยนะครับ โอเคนะฮะก่อนที่มันจะหญ้าขึ้นนะครับเราจะไปปิดก่อน ตัวต่อนะจริงๆมันจะเป็นเกลียวนะ แต่ทีนี้ว่าผม ไม่ได้ซื้อตัววาล์วเนี่ยที่เป็นเกลียวมา ก็เป็นแบบสวมธรรมดาผมก็เลยสวมเข้าไป ใช้กาวนะครับทาตรงที่ตัวต่อตัวเนี้ย ตัวต่อท่อ PE เนี่ย ใช้กาวทาแล้วก็ยัดเข้าไปแล้วก็ยึดน็อตนะครับแค่นี้ก็อยู่นะครับ แล้วก็ปิดนะครับไม่ได้ใช้ละ แค่นี้แป๊บเดียวก็ชุ่มละนะครับผักก็สวยงามเลย ดูนะใบนี่อย่างงามเลยนะครับ งามจนไม่กล้ากินเนี่ย เสียดาย นะฮะ แต่มะละกอดันเหลือง โดนสงสัยจะโดน ขี้ควายเยอะเกิน ดูใบคะน้าผมนะครับ ใหญ่มาก ต้นนี้นะ เดี๋ยวรอมันต้นโตกว่านี้นะครับผัดต้นเดียวจบเลย โอเคครับผม สำหรับวันนี้ก็พามาชม ระบบน้ำนะครับ ใส่ใน แปลงผักในวงบ่อปลูกผักในวงบ่อนะครับทำแบบนี้ก็โอเคนะ ขอบคุณครับ